สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะ แอดมินเชื่อว่านักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ อยู่ทีมไหนก็จะนำมาซึ่งความสนุกสนานในทีมนะ แล้วก็ทำให้บรรยากาศภายในทีมดีขึ้นด้วยนะครับ แอดมินกำลังพูดถึงกัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์มือเซตสาวทีมชาติไทย ซึ่งณตอนนี้เนี่ย เจ้าตัวเล่นให้กับลีกโรมาเนีย สโมสรราพิดบูคาเรสต์ กับแมตช์ล่าสุดนะครับ ที่แบบโอ้โห พรพรรณเองก็ใช้ skill เยอะเหมือนกันนะครับ เมื่อบอลแรกเนี่ยจ่ายแบบจะล้นแล้วอะแต่พรพรรณก็กระโดดเซตกลับมาให้เพื่อนตีได้ ในขณะที่ต้นเซตที่สามนะครับ พรพรรณจ่ายไหลหลังแบบอาจจะต่ำไปนิดนึง ให้กับฮานัส แล้วก็เสียไปนะครับ โค้ชก็ทำการเปลี่ยนออกทันที พรพรรณเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เจ้าตัวก็เชียร์ดายอง เฮ้ย ดายองสู้ๆ อะไรแบบนี้นะครับ น่ารักจริงๆทุกคน ไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงล่ะ ข้อดีของราพิดบูคาเรสต์ก็คือมีตัวเซตที่ทดแทนกันได้ทั้งสองคนเลยนะ ฝีมือใกล้เคียงกัน อะไรๆมันก็ดูดีแบบนี้นะครับ แอดมินลุ้นเลยว่าราพิดบูคาเรสต์ต้องเข้าชิงอย่างแน่นอน โอเคนะทุกคน วันนี้ก็อย่าลืมเชียร์พรพรรณนะครับ ประมาณสองทุ่ม แข่งอีกเหมือนเดิมนะครับ นี่เป็นข่าวสารล่าสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยนำมาเล่านำมาอัปเดตกันให้ทุกคนรับรู้รับชมกันครับ สวัสดี